ให้เธอไป เค พูดผิด ไม่อยากให้เธอไป ไม่ต้องมาอยู่กับเราสักพักหนึ่ง ไปนอนน่ะ แม่เรียกไปนอนเหรอ เราก็ต้องไปนอนเหมือนกัน บ๊ายบายคนสวย เจอกันวันละลูนี่ แอดหน่อยสิ ตัวแตก บ้าน16สุสานรถ สวัสดีครับผมมาสุสานรถ มีโซดาไหมพอดีผมอยากสด เอาไว้เดินไปไหน คนนี้นะเจ้าของเนี่ย <laughs> วิ่งอย่างเดียวไม่คุย ใครอ่านเป็นคนหล่อแล้วก็สุดสวย คุณหล่อเกิน ใครจิบ ตรงไหนวะ บ่อน้ำร้อน เดี๋ยวมานะกวกไปแต่งไตแป๊บ เออ แม่ ว่า อยากได้พ่อ โอ้ย หาเลยแต่ไม่เอาไอ้คนเมื่อกี้ อยากยิ่งใหญ่ ย้าย ไม่มีโปรเลยแบบนี้ <laughs> ใครบอกไม่มี ถ้ามีโปรสนุกไปนานแล้ว อ้าว ถ้ามีโปรมันสนุกอะเพิ่งลง จบ ตอนแรกบินเท่ๆ น่ารักที่สุดเลยนะคะ ก้าวรอ เอา อ๋อ เรามี2ชื่อในแมปนี้ อายุจะถึง20ไหมล่ะเนี่ย 13อยู่ ห่วย อ่านดู แล้วนายอะ เดี๋ยว19อ๋อ จะบอกไหมวะ โห เปล่า ผมปกติคลัส จริง ความหล่อก็เช่นกัน คนติดยา ชิวชิวบูลลี่อะคนเขมรเหรอ เราไม่ใช่คนติดยา แล้วมันเป็นแค่คนที่ไม่เข้าตา เอาเว้ย มันหายไปไหน เบอร์เดียวกันเหรอ230ทำไมต้องเบอร์เดียวกับฉันด้วย I'm English. Okay bro, why you say my number? This is not October. เอาไว้เปลี่ยนละทำไมไม่ยอมใส่กางเกงวะ I wanna eat burger you know. <laughs> English จริงปะเนี่ย อย่าสู้ลิง โรงเรียนเลือกคน ได้มีบ้านไหม ครูครับผมมาสมัครเรียน ตรงโน้นครับ ผมสัญญาว่าผมจะพากเพียรได้ ผมจะตั้งใจไปให้ถึงขั้นเซียนจ้าจ้าจ้ามีบ้านไหม จะได้ไปรับ ไม่มีครับจาน ผมอยู่อย่างคนขอทาน อ๋อจ้าเริ่มเรียนวันศุกร์ โอเค เดี๋ยวนะ โอ้วันศุกร์มันอีกนานนี้มันเพิ่งจะเป็นตอนตี 5วันพฤหัส รับทราบครับ บ่ายจ้ะ อยู่นี่ก็ได้นะ ธานอสมาอยู่บ้านเราไหม ก็มันจะถึงวันศุกร์ ถึงตอนนั้นเราคงหมดสนุก ไปอยู่บ้านฉลามเลยได้เลยโบรขึ้นมาเลยธานอส โอเคนะฮะ บ้านโอ้โห บ้านฉลามน้อย แต่บ้านไม่น้อยนะครับ อยู่ได้เลยนะ บ้านนายโคตรใหญ่ แต่เรามันตังน้อยซะยิ่งกว่าไก่ อยู่แล้ว ไม่เป็นไร อยากเป็นหมีแพนด้าจะได้กินต้นไผ่แต่นี่แรปอะไรได้แรปมั่วไปหมดเลย เดี๋ยวเราเสกรถให้ เอาไหม ใจเย็นใจเย็น ได้เลย my friend ตามมา อันนี้ไม่น่าจะเรียกตาม <laughs> ขี่คอไปเลย โยโย่ตอนนี้ผมอยู่กับฉลามน้อย บอกเลยว่าเขาเท่เกินร้อย นี่รถนายนะ ว้าว this so cool เท่ไหม TY โบ แล้วให้ผมทำอะไรเนี่ย ผมต้องรอเรียนวันศุกร์ เฮ้ย แล้วใครมาปั่นโรงเรียนเนี่ยโอ้ย อ้าว <laughs> พูดปุ๊บเอาออกปั๊บ ไปร้านอาหารกัน Let's go my friend เฮ้ย รถเป็ดนี่มันร้องได้ด้วยเหรอ ร้านอาหารของนายนี่ ตรงนี้เหรอ ทำไมผมนั่งท่านี้วะเนี่ย <laughs> นั่งชิลจัด อร่อย อิ่มละ เบอร์เกอร์นี่โคตรอร่อย ตอนนี้คอแห้งขอกินน้ำหน่อย ใช่ไปกัน โอ้นายรีบอะ <laughs> เรากำลัง เราแรปอยู่เราแรปอยู่ ผมอยู่ด้วยได้ไหม อ้าว เปลี่ยนเซิร์ฟโรงเรียนพัง มันน่าเสียดายจัง ออก หนีความผิด เกิดอะไรขึ้นครับครู เราไปทำอะไรให้เธอ ไรเนี่ย <laughs> คนนี้ปั่น คนนี้ปั่น แค่ไม่หลับเอง พูดเป็นแต่คำเดียวละ ไม่ได้พูดเราพิมพ์ ครูผมไปทำอะไรให้ครับ แค่ไม่หลับเข้าโรงเรียน อ้าว แล้วทำไมครูไม่รับ เราไม่หลับเขาเข้าโรงเรียน เขาเลยโกรธ อ้าว แค่กูไม่ได้อวดรวยอะนะ สงสัยเขาขาดความอบอุ่นครับครู เราก็ไม่ได้รวย บอกรับแต่สายเติม อ้าวเว้ย ยังไงวะเนี่ย ครูรับแต่สายเติมเข้าเรียนอ่ะ เราบอกตอนไหนว่าเรารวย นี่ไง ทรงนี้ป.3 คิดเองทำไม เขาเรียกว่าอวดถ้าทำตัวแบบนั้นน่ะ อวยยังไง ตอนไหน เซเลอร์ อวดยังไง ตรงไหนครับ เอาอีเนีย นี่ไง ใจเย็นใจเย็น everyone หนีไปงะ ถ้าอยากอยู่บ้านแบบนี้ก็ไปเติมเองค่ะม.1 ไม่มีบัญชีหรอ สงสัยยังเด็ก <laughs> แล้วครูไปเถียงกับเด็กน้อยทำไม โตแต่ตัวแต่สมองไม่โต คนไทยอะไรก็ได้ แต่ว่าทำไมครูไม่รับเขาเข้าเรียนล่ะ อันนี้เราไม่รู้นะ ข้อความมันก็ มันย้อนดูได้ถึงเนี่ย ที่เราพิมพ์โรงเรียนพัง ย้อนดูได้แค่นั้น มาเรียนมาเรียนมาเรียน ยังไม่วันศุกร์เลยนะ ยังไม่วันศุกร์เลยจาน ธานอส สับเบลมาเร็ว ช่างเถอะ มาเริ่มเรียนเลย มามามา เดี๋ยวเสียเวลายิ่งกว่าเคย เรียนห้องไหนอะ เหมือนได้ยินเสียงจานแบนอ๋อ ผมว่าจานนี้ก็ไม่เบาหรอก จานไปแบนเมื่อกี้ได้ยินเสียงแบนอ่ะ จานแบนใครไป <laughs> เดี๋ยวเขามาปั่นแน่ คันนี้ คันนี้ไรเราจะเข้าเรียน สัญญาไว้แล้วว่าจะพากเพียร บอกไว้ก่อน โอเคโบ มาเร็ว เข้าเรียน <laughs> นายแหละ นายมัวแต่มาขับรถ อ้าว ไม่ต้องเรียนละ เข้าไงอ่ะ มา <laughs> การเข้าเรียนเราต้องมาตรงนี้อ่ะ โอ้โหเรามีที่ให้นั่งให้2คนเดี๋ยว จานทำไมจานไม่รับคนเพิ่มเนี่ย นักเรียนมีเท่านี้แหละครับจาน คาบแรกคณิต1 บวก 1 เท่ากับ4มันใช่เหรอครับจานจานแบนคนอีกแล้ว ใช่จ้ะ ใครจะตอบข้อนี้ <laughs> จานไปแบนใครอีกแล้ววะน่ะ แบนโคตรเก่ง3 ลบ 2เท่ากับถ้า1บวก1เท่ากับ4เนี่ยแสดงว่า1มันอาจจะแทนด้วย2ไง ผมครับครู2 4 6ลบ6ลบ4ได้2เท่าไหร่จ๊ะ3 ลบ 2เท่ากับ1ครับครู ถูกอ้าว <laughs> ทีงี้ถูกแล้วนี่มันคืออะไร เย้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 ต่อไป2บวก57ต่อไปเลยอะลองตอบมั่งนายธานอส59ถูก กูดกูดต่อไปวิชาภาษาไทยวิชานี้ของโปรดเรียนทั้งวันก็ยังไม่โกรธพิษอ่านว่าใครจะตอบ เราควร พิษอ่านว่าก็คือพิษ ผิดผมครับ ก็แค่อ๋อเขียนคำอ่านเฉยๆนายทานอได้ ทานอได้เรื่องนี้ผมโคตรไวเพราะมันฝังอยู่ในหัวใจ ฉลาด อะไรเนี่ย อ๋อกันไกล ข้อนี้ตอบอะไรมองไม่เห็นครับครู ครูก็บังทำไมเนี่ย แล้วนั่งแบบโอ้โหนั่งแบบไกลเกิน กันไกลครับครูต่อไปให้พกสิ่งนี้ <laughs> พกสิ่งนี้ จานตลกปะเนี่ย ครับครู แค่เลื่อนเก้าอี้มาให้มันใกล้ๆอ่ะ นั่งที่ ปึ๊บเนี่ยเหรอ โอ้โหโอ้โห ชัดเจนเลยแต่ มันก็ใกล้เกินซูมออกเลยปะซูมไม่ได้อะ ครูจะสั่งการบ้าน แค่ได้ยินการบ้านก็แทบจะขนลุก กลับไปบ้านก็คงกลายเป็นทุกข์ให้หาว่าข้าวแต่ละมื้อกินไปกี่เม็ดขนลุกคักบูเอ้ย เอามื้อไหนก็ได้ธานอสช่วยด้วย เข้าใจมันผมไม่รู้ว่าข้าวผมกินไปกี่เม็ดแต่ที่ผมรู้ผมต้องการเผ็ด ก็ต้องไปหาผมไม่ได้กินข้าวครับครู ครูพูดแบบนี้น้ำตาผมแทบเล็ดผมกินแต่ปลาในทะเลไม่กินข้าวก็ต้องกินหัดกินแค่เอาเข้าปากก็ได้ครับครู I'm so sad Me too ให้ใหม่ทีตอนเที่ยงนะจ๊ะกลับบ้าน ครับครูไปกลับ Thank you teacher ไปนับข้าวกันมานี่ให้หมดลืม มาทำความสะอาดห้องยังต้องทำความสะอาดอีกเหรอ ครับครูโต๊ะใครไม่สะอาดไม่ต้องกลับไป ทำความสะอาดอะไรวะเนี่ย เฮ้ยแต่โรงเรียนนี้ก็ดูจริงจังอยู่นะ ครูแบบครูโหดอยู่ มาเรียนยังได้ทำความสะอาดผมโคตรเหนื่อยอยากไปเดินตลาด ไป ขอบคุณครับครู Thanks ไปนับข้าวกันต่อ หมอนตอนนี้เราเปลี่ยน จากมอไซค์เป็นอะไรเนี่ยแลมโบกินี กินข้าวร้านเดิมปะเนี่ย นายไม่มีร้านอื่นแล้วหรอ มี100 เม็ดนะ ฮะทำไมมันน้อยจังน้อยยิ่งกว่าข้าวในกะละมังเรากินน้อยแล้วของนายล่ะ กินน้อยแบบนี้ควรไปกินขนมปัง เรากินปลา ไปกัน จานหายไปไหน จานบอกว่าเที่ยงมีปาร์ตี้
จานให้ Where is teacher?
ครูอยู่ไหนครับ
At school.
นี่ครูก็พูดอังกฤษได้นี่
Nice. Sorry จ้ะมีปาร์ตี้อะไร ไม่ใช่ไม่ใช่ในการบ้าน ฉลาม
100 เม็ดครับครู
น้อย1คะแนนทานอส
มันไม่อร่อยอะครับครู
123 ล้านเม็ด กินเสร็จแทบจะเป็นลม9คะแนน
Okay.
คาบนี้เรียนว่ายน้ำ
ตรงนี้เปลี่ยนเป็นบ่ออ๋อตรงนี้เปลี่ยนเป็นบ่อได้ ผมถนัดเลย
ครูให้เล่นขี้เกียจสอน
ครูขี้เกียจสอนซะงั้น
มีคนจุดๆกันลองดูในแชท
ฟิน
ฮ่าฮ่า
ที่บ้านนี้แน่เลยรับต่อผู้ชายเนี่ย
เดี๋ยวไปดูแป๊บมากินข้าวครับ
เพราะว่าที่นี่ร้านอาหารแอนเที่ยวทะเล
กินอะไรไหมคะเมนูแนะนำคืออะไร
เดี๋ยวไปเอามาให้
ขอเป็นเมนูที่ดีต่อใจเดี๋ยวขายเอ
พิซซ่าเนื้อสเต็กเป็นหลักค่ะ
ท้องอยู่ ขออาหารทะเล
ค่ะ
ผู้หญิงคนนั้นน่าจะไปพักที่เปไปสิเขาท้องก็นั่นแหละเขาควรพักเดี๋ยวทำงานหนักจะเป็นลมชัก you know ต่อไหม ต่ออะไรของนายพิมพ์ดีๆระวังตาย ลองดูก่อน วันนี้ฉันแค่มากินข้าวไม่ได้มาหาเรื่องไม่ได้มาห้าว
หยิบมาให้เลย เนี่ยนะ โอ้โหคุณเป็นไอแบบ อาหารแบบว่าเป็นเกาะเนี่ยคุณไม่มีอาหารทะเลเลยเหรอ
70 บาท
เฮ้ยโรงเรียนผมเป็นไงบ้าง
กลับมาแล้วครับจาน ผมไปกินข้าวแต่ไม่ได้สิ่งที่ต้องการคาบต่อไป ว่างจ้าแต่ต้องอยู่ในรอๆนะจ๊ะ
ฉลามมีเพื่อนแล้ว
แล้วฉันไม่ใช่เพื่อนเหรอ
เขาไม่สนใจเราละ
That's so bad.
ตืดตืดตืดเพื่อนเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่มนุษย์
โอเค I see.
ตายดีกว่า ไหนว่าตอนแรกเราเป็นเพื่อนกันไง
โอเคถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทานอสด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ See you bro โคตรเหนื่อย